เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน map ของ Anime Rangers X นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้มานั่งเล่นอัปเดตนะครับทุกคน แล้วก็อันเนี้ยเป็นคลิปวิดีโอที่อยากให้ทุกคนนั้นได้รับรู้แล้วกัน เพราะว่าจริงๆก็ถ้าใครได้ติดตามใน Discord ของอาทาง Official ที่เป็น Anime Rangers X ก็น่าจะรู้นะครับว่าตอนนี้ตัวของคนที่มาคุม map เนี่ยนะครับไม่ใช่คนไทยแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก็จะมีแบบผสมบ้างนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปแบบสั้นๆแล้วกัน แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ลึกๆเนี่ยไปหาอ่านใน Discord ได้นะครับผมใน Discord ที่เป็น Official เลย ซึ่งในวิดีโอนี้ผมก็จะมันก็ไม่เข้ามากแหละ แต่ผมอยากให้ทุกคนนั้นเข้าใจว่าตอนนี้ทิศทางของ Anime Rangers X เป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้นะครับผมรบกวนนะครับกดคนละหนึ่งทีด้วยนะครับมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับนี่คือการสนับสนุนผมทางตรงทางหนึ่งเหมือนกันนะครับรบกวนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับเมื่อประมาณเมื่อวานนะครับผมก็คือวันที่ สิบห้านะครับเวลาประมาณหกโมงกว่าๆเนี่ยนะครับได้ทำการปล่อยอัปเดตใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับคือเขาได้ตั้งเป็นอีเวนต์ไว้นะครับผมอ่าอีเวนต์ไว้นะครับว่าตัวของ Anime Rangers X เนี่ยนะจะมีอัปเดตสองนะครับนี่ฮะเวลาของบ้านเราเลยก็คือช่วงประมาณหกโมงสิบห้าวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายนนะครับทุกคนก็ปล่อยออกมาจริงๆครับก็คือเป็นอัปเดตที่เป็นตัวของ Pushy เอ่อไอตัวนี้แล้วก็ ดี โอ Over Heaven อันนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเขาก็ได้ทำการเขียนตัวอัปเดต log ไว้ด้วยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับอันนี้ผมอยากให้ทุกคนรู้นะว่าตัว map ยังอัปเดตอยู่นะครับแล้วก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอันนี้คือทั้งหมดนะครับจะมีตัวละครเป็น passive นู่นนี่นั่นนะครับทุกคนจะมีล็อบบี้ใหม่ด้วย gameplay ใหม่ด้วยอันนี้ก็อยากจะรู้ว่าอัปเดตอะไรใต้คลิปมีนะครับกดได้เลยนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับอันนี้คือเป็นในส่วนของคอนเทนต์ที่อัปเดตเข้ามานะครับแต่ว่าวิดีโอนี้มันไม่ใช่ตรงส่วนนั้นนะครับคือณตอนนี้นะครับผมเราไปดูที่คนเล่นนะครับ Anime Rangers X คนเล่นนะครับตอนที่อัปเดตนะฮะ peak สูงสุดก็คือประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน นะครับก่อนอัปเดตนะครับคนเล่นอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน นะครับอันนี้ได้ว่าก็ก็คือโดนคุกเรียบร้อยก็คือคุกจัดๆเลยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีการเพิ่มซิทเข้าไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคอนเทนต์ณตอนนั้นนะครับทำให้หลายๆคนอาจจะไม่พอใจหรือว่ารู้สึกว่าเกมมันจะออกแนว เอ เอฟ เค เกินไปอะไรอย่างนี้ซึ่งส่วนตัวผมก็คิดแบบนั้นเช่นกันว่าจริงๆอะ map มันมันทำอะไรได้เยอะมากทุกคนแต่ว่าผมว่าศักยภาพเขามีแหละแต่ว่าด้วยความที่น้องๆเนี่ยนะครับเขามีเรียนด้วยนะครับคือคนที่ทำ map เนี่ยยังเรียนอยู่นะเออยังเรียนอยู่มีฝึกเงินฝึกงานนะครับอันนี้เท่าที่ผมได้ยินมานะครับก็ทำให้ไม่สามารถเอาเวลาส่วนใหญ่นะครับมาลงกับ map ได้ทำให้มีข้อเสนอข้อเสนอหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเสนอเขาหรือเขามาเสนอนะครับอันนี้ผมไม่รู้วงในนะครับแต่ว่าเอาที่เท่าเห็นตัวของ Official นะครับผมไม่ได้ไปรู้ลึกอะไรขนาดนั้นนะก็คือหลังจากอัปเดตปุ๊บเนี่ยคนเล่นก็ประมาณไม่ตรงเป้าอ่ะก็คือแบบเขาก็คิดไว้แล้วว่าก็คือคนเล่นมันจะไม่ไม่ได้แบบ peak เหมือนเมื่อก่อนที่จะ ห้าหมื่น หกหมื่น หรือแสนหนึ่งนะครับเขาก็เลยทำให้มีคนบุคคลคนหนึ่งนะครับเพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือตัวของบอสสตูดิโอด้านขวามือที่ทุกคนนั้น ดูอยู่นะครับ ตัวของ Boss Studio เนี่ยนะครับเป็นใครนะฮะเอาง่ายๆเลยคือใครเคยเล่น Anime Last Stand นะครับจะรู้นะครับว่าบุคคลคนนี้นะครับเป็นบุคคลที่มาชุบ Anime Last Stand ขึ้นมานะครับก็คืออันนี้ผมไม่รู้เยอะนะแต่รู้แค่ว่าตัว Anime Last Stand เนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็คุกเหมือนกันแต่ว่ามีบุคคลคนนี้นะครับเข้ามาซื้อต่อแล้วก็มาทำเกมต่อนะครับทำให้ตัวของ Anime Last Stand เนี่ยตอนนี้ก็กลับมาเรียกได้ว่าแบบเขาพยายามแบบหนักมากๆอ่ะอ่ะแบบเนี้ย Anime Last Stand อันเนี้ยนะครับคือโคตรโหดเลย คือมันกลับมาได้แบบสุดยอดมากๆเลยนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับที่ที่ทำมาได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะคอนเทนต์ในนั้นน่ะเยอะมาก และสิ่งที่ทุกคนนั้นชอบเลยคืออะไร คืออัปเดตต่อเนื่องใช่ไหมทุกคน คือผมเห็นนะเนี่ยอัปเดตห้าสิบแปดอ่ะคุณคิดดูแล้วกัน อัปเดตห้าสิบแปดนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยก็เกาะติดเหนียวแน่น แล้วก็แบบคนใหม่มาคนเก่าก็เล่นต่อหรืออะไรเงี้ย คือแบบมันมันเป็น cycle แบบวน loop อย่างนี้เรื่อยๆ เพราะว่าอัปเดตบ่อย แล้วก็มีคอนเทนต์เสิร์ฟเรื่อยๆนะครับทุกคนทำให้ตัว map เนี่ยบูมแบบมาเรื่อยมานะครับ คือตอนแรกที่ผมเล่นนะผมรู้สึกว่าเอ้ย map แม่งแบบมันก็แบบเออยังห่างไกลอ่ะเออแต่พอแบบทางบอสสตูดิโอมาทำให้แบบเออมันมันมัน peak ขึ้นแบบ peak โคตรๆเลยครับทุกคน อันนี้คือในส่วนของอ่าเขาเรียกโปรไฟล์หรือว่าใครงงนะครับว่าบอสสตูดิโอคือใครนะครับเอาง่ายๆคือเขามาจะมาทำให้ map ที่เขาเรียกอะไรมีศักยภาพ หรือว่าเขาเล็งเห็นว่าเออ map เนี้ยแม่งมันบูมได้แน่ๆมัน peak ได้กว่านี้แต่ว่าตัวของอ่าทีมงานเราอาจจะแบบว่ายังไม่เต็มที่พอยังเต็มที่มากไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบติดเรื่องส่วนตัวด้วยก็ทำให้เขาเนี่ยมานะครับทุกคนอันนี้คือผมเกริ่นไว้แล้วว่าเขามาอ่ะนี่นะครับก็คือเขาก็ปล่อยอัปเดตนะครับผมเขาบอกว่าอัปเดตปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยคราวนี้มาถึงตรงช่วงนี้นี่นี่นี่ทางแมนซี่นะครับอันนี้คนไทยนะครับอันนี้คนไทยแมนซี่แทนนี่ซีลวิทอะไรเนี่ยคนไทยหมดเลยนะครับเขาบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่ support เกมของเรานะครับผม goodbye นะครับอันเนี้ยผมพูดจริงๆผมว่าแม่งเรื่องจริง อันนี้ผมไม่รู้นะว่าว่ายังไงก็คือไอ้ goodbye เนี่ยผมว่าของ goodbye จริง เพราะว่าอะไรคือแมนซี่เนี่ยผมเคยคุยกับเขาอยู่ช่วงหนึ่งตอนรู้สึกจะช่วงที่ที่มีดราม่าอะไรสักอย่างแล้วผมถามว่าจะมีโค้ดเปิดเทอมไหมอ่าโค้ดเปิดเทอมคือผมแค่หยอกเฉยๆเฮ้ยมีโค้ดไหมอะไรอย่างงี้ส่วนเขาบอกว่าเขาเนี่ยมันจะมีโค้ดฝึกงานสิพี่ก็คือเขาอะฝึกงานและเขาก็น่าจะไปต่อแล้วก็ฝึกงานด้วยนะครับทุกคนอ่าอันนี้ก็คืออันนี้คือในส่วนของของแมนซี่นะก็หลายๆคนบอกว่าขอบคุณมากเลยก็คือคนไทยทั้งนั้นอ่ะก็มีคนไทยบ้างคนนู้นบ้างนะครับคุกเรียบร้อยเขาบอกว่าแมนซี่ก็บอกเลยนะครับอันนี้หัวหอกเลยเขาบอกว่า Boss Studio เนี่ยจะมาทำการ develop ต่อ develop ก็คือพัฒนาต่อนั่นเองทางแมนซี่แทนนี่อะไรเงี้ยก็คงจะเป็นหุ้นส่วนอยู่นะอาจจะอันนี้ผมไม่รู้นะไม่ได้คุยกันส่วนตัวแต่เท่าที่ดูจากด้านขวามือที่เป็น former owner หรืออะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ยคือเขาสร้างสร้างยศขึ้นมาใหม่นะครับผม แอล ดี เนี่ยที่เป็น uh, Lazy Dog เนี่ยก็คือต่ำลงมานะครับมันจะมี owner ที่เป็น owner จริงๆก็คือ Boss Studio ซึ่งผมคิดว่าเขาอะน่าจะ น่าจะให้มาพัฒนาแบบเต็มสูบเลยทุกคนก็คือทุกคอนเทนต์ณตอนนี้ณเวลานี้และหลังจากนี้ก็คือจะเป็นเขาไปหมดแล้วก็คือทีมเขาเลย คือบอสสตูดิโอเนี่ยเขาทำ map มาเยอะนะครับคือไปไปเอา map คนนู้นมา map คนนี้มาคือแบบหมายถึงว่าเข้าไปช่วยงานนะเนาะบาง map ก็คือบูมบาง map ก็ไม่บูมอย่างที่บูมเห็นก็คือตัวของ เอ แอล เอส นะครับหรือว่า Anime Last Stand ที่แบบโอ้โหแบบ peak มากๆเลย แต่ก็จะมี Anime Mania มั้งอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันที่ที่รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบตรงเป้าขนาดนั้นนะครับเขาก็เลิกทำไปนะฮะอ่ะก็เต็มเลยนะครับก็จะมีแบบว่าอันนี้คือที่ที่เห็นนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะลบหรือเปล่าในอนาคตแต่ว่าผมคิดว่าเขาไม่น่าลบนะครับเรียบร้อยครับเขาก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือตัวบอสสตูดิโอนะครับใครอยากรู้โปรไฟล์เนี่ยสามารถคลิกด้านขวาบนในใน Anime Ranger ได้เลยนะครับอ่ะเขาบอก Hi Chat แล้วก็ทีมงานเขาทั้งหมดเลยนะครับมาหมดเลยนะฮะเรียบร้อยครับก็คือตอนนี้มีข้อความจากต่างชาวเมยนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้นะครับแมนซี่ไม่ได้ขายเกมนะครับให้กับบอสสตูดิโอนะครับผมเพื่อให้เคลียร์นะครับเขาเนี่ยไม่ได้ทำการจะขายเกมให้กับบอสเลยนะครับผมแค่มาช่วยในการ improve นะครับผมให้ เอ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยได้แบบไปต่อไปข้างหน้าแบบถูกพัฒนาไปข้างหน้านะครับทุกคนเอออันเนี้ยเขาบอกไม่ขายนะครับแต่คือผมว่านะถ้ามัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นของคนไทยใช่ป่ะตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเป็นของบอสไปแล้วนะครับแล้วก็อีกเนี่ยไอ้ที่มันหารหารหารเปอร์เซ็นต์ของแต่ละ dev ของแต่ละคนที่เป็นคนไทยเนี่ยมันก็จะลดลดลงมานะครับทำให้ผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยบอสสตูดิโอคือเจ้าของแล้วอ่ะคือทางบอสสตูดิโอเนี่ยเป็นเจ้าของ เอ อาร์ เอ็กซ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ถ้าผมเข้าใจผิดคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับบอสสตูดิโอนะครับเขาก็พิมพ์นะครับตอนประมาณห้าทุ่มยี่สิบห้านะครับบอกว่าเนี่ยนะครับเขาช่วยตัวของ Anime Last Stand มาได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับตอนนี้พวกเราจะ save เอ อาร์ เอ็กซ์ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนี่เขาก็มีการพอดแคสต์นะครับก็คือพอดแคสต์ก็เรียกทุกคนในใน Discord เนี่ยไปไปสวัสดีไปฮัลโหลไปพูดคุยว่าแนวทางของของ map จะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าไปฟังนะเพราะว่าผมขี้เกียจนะฮะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเขาบอกว่าจะทำเกมให้เนี่ยให้ peak นะครับหรือว่าดังเปรี้ยงป้างเลยก็ต้องรอดูนะครับไม่รู้ว่าเขาจะ cook อะไรนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะแบบจะจะรุ่งไหมนะฮะอันนี้ต้องรอติดตามดูแล้วกันอ่ะนี่คือทั้งหมดนี่คือทั้งหมดนะครับง่ายๆคือ Anime Rangers X นะครับทางคนไทยเนี่ยก็คือบอสเนี่ยมาทำให้นะมาทำเกมต่อนะครับเพราะว่าปัญหาของเวลาส่วนตัวของน้องๆเอ่ยหรือว่าการเรียนการเรียนเอ่ยเนี่ยน้องๆก็ต้องกลับไปทำงานไปไปเรียนอะไรประมาณนี้นะครับทำให้อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ Anime Rangers X เนี่ยเขาพัฒนามานานมากนะครับสำหรับคนไทยนะเขาก็แบบพัฒนามาโดยตลอดนะครับจริงๆเขามาถึงจุดเนี้ยเรียกได้ว่าแบบโคตรสุดยอดผมนับถือจริงๆนะครับเป็นคนเป็นเป็นกลุ่มคนไทยที่สุดยอดมากๆนับถือคารวะเลยแต่ก็เข้าใจเพราะว่าคือเกมนะครับบางทีแบบถ้าให้คนแบบที่มีประสบการณ์มี marketing มี connection อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกมมันไปต่อได้อันเนี้ยผมว่านะกลุ่มคนไทยเนี่ยจะมองเห็น เอ อาร์ เอ็กซ์ อ่ะเป็นลูกและและเขาพยายามที่จะเอาลูกอ่ะไปให้กับอาจารย์หรือแบบอะไรก็แล้วแต่พัฒนาไปเรื่อยๆคือเขาก็ยินดีแหละที่ให้ เขามาพัฒนาต่อ เพราะว่าเกม ไอ เอ็กซ์ จะไปต่อได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้ผมไม่รู้ ผมจะไม่พูดถึงข้างในแล้วกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จะไม่จัดแล้วกัน เอาเป็นว่าเราเรารู้แค่ตรง Discord ที่เขาอธิบายกันตรงนี้นะครับทุกคน ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ อย่างแรกเลยตัวของอัปเดตเนี่ยจะถี่ขึ้น ถี่ขึ้น Quality จะดีขึ้น อันนี้หมายถึงไม่ได้หมายถึงว่าน้องๆทำไม่ดีนะ แต่หมายถึงว่า quality of life ต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะถูกเพิ่มเข้ามาในเร็วๆนี้นะฮะ เพราะว่าทางที่ Boss Studio ทำ Anime Last Stand มาเนี่ยน่าจะรู้ว่าสิ่งที่แต่ละคนต้องการคืออะไร และสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการคืออะไร เขาพยายามที่จะขัดเกลาเกมนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นตอนนี้นะครับเรียกได้ว่า Anime Rangers X เนี่ยจะเป็นอีก generation หนึ่งนะครับทุกคนไม่ใช่แบบอันนี้นะฮะ ให้ทุกคนจดจำภาพนี้ไว้นะครับ แล้วเราไปดูกันในอีกประมาณสัก ผมว่าอีกสัก สาม เดือนข้างหน้าแล้วกัน สาม เดือนข้างหน้า มาดูกันว่า เอ ไอ เอ็กซ์ จะเป็นยังไงนะครับทุกคน ณ ปัจจุบันเนี่ยทำดีมาแล้วทำดีแล้ว แต่ว่าถ้าให้คนที่มีประสบการณ์มาทำต่อเนี่ย มันจะเป็นอีกภาพหนึ่งขนาดไหน มันจะแบบหน้ามือเป็นหลังมือขนาดไหนดีกว่านะครับทุกคน อันนี้ต้องมารอติดตามนะครับ โอเค แล้วก็ตัวของณปัจจุบันนะครับ ผมยังเล่นต่อไหม อันนี้ต้องบอกไว้ตามตรงว่าเดี๋ยวผมเข้าไปในเกมให้ดูเลยแล้วกัน คือคอนเทนต์น่ะมันไม่ได้มีอะไรก็เหมือนกับเดิมเลย เหมือนเดิมเลย ก็คือสนุกเหมือนเดิมเลย ก็คือ เอ เอฟ เค อย่างเดียวนะครับ มันไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือสุ่มตัวมา เอ เอฟ เค ต้องบอกตรงนี้ว่าผมเนี่ยไม่ไม่ได้เล่นแมปนี้มาสักพักแล้วนะครับ ถึงมีอัปเดตผมก็เข้ามาใส่โค้ดแล้วก็มาสุ่ม reroll เล่นนะครับทุกคน แต่ว่าพอที่ตัวของ Boss Studio เข้ามาเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ย หรือว่าแมปเนี้ยจะเป็นอีกทางหนึ่งที่แบบว่าเป็นอีกอีก way หนึ่งเลยแบบฉีกไปเลย ถ้ามันจะสนุกก็คือสนุกเลย ถ้าไม่สนุกก็คือแบบก็คือจะเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับทุกคน อันนี้นะ ก็อันนี้คือในในส่วนของล็อบบี้ ล็อบบี้เปลี่ยนใหม่ตัวละครใหม่มานะครับ ตู้สุ่มมีใหม่นะฮะทุกคนตรงนี้จะมีแบบเยอะมากในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวรอเลย ผมว่าล็อบบี้อาจจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปคุยยังไงทำให้ตัว Boss Studio มาทำนะครับทุกคน เออคือก่อนหน้านี้มันจะมีดราม่าเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมทาง เอ ไอ เอ็กซ์ หลายๆคนก็น่าจะรู้กันไม่ว่าจะเป็นโปรเอยอะไรเอยตอนนี้ก็ถ้าใครที่กรีดร้องเรื่องพวกนั้นแล้วในอนาคตเขาเกิดเรื่องแบบนี้อีกก็มากรีดร้องก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ dev คนไทยเนี่ยจะช่วยงานแค่ส่วนเล็กๆแล้วกันนะครับ ถ้าเป็น main studio ที่มาทำ map เนี้ยจริงๆอ่ะก็คือ Boss Studio อันนี้ผมผมว่าผมมันใช่แน่ๆ ก็คือ Boss Studio เนี่ยเอาทีมทั้งทีมมาช่วยรุมทำเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้มีอะไรที่ผมไม่ได้พูดอีกไหม ผมคิดว่าไม่น่ามีนะ เออ ไม่น่ามี เพราะว่าเอาจริงๆ คือตั้งแต่ต้นเราก็รู้แล้วว่า map เป็นยังไงแล้วเหตุการณ์ต่างๆต่างๆ คือถ้าทุกคนเล่นทุกคนจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิดเป็นยูตะ หรือเหตุการณ์ต่างๆ ตั้งแต่ สองเดือนที่แล้วแล้วกันจนถึงตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างทุกคนก็น่าจะรู้และหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ Anime Rangers X เนี่ยเป็นอีกหนึ่งผลงานทีมไทยที่ทำดีโคตรๆอีกหนึ่งแมปนะครับทุกคนเพียงแค่ว่าไอเดียแต่ละไอเดียที่เขาไม่ได้เอาถูกเข้ามาเนี่ยทำให้เราไม่ได้เห็นว่าคนไทยเนี่ยทำเพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นไม่ใช่คนไทยทำอาจจะเป็นกลิ่นอายคนคนไทยทำหรือเปล่าจะมีสคริปต์ที่เป็นคนไทยหรือเป็นโมเดลลิ่งที่เป็นคนไทยอะไรก็แล้วแต่อันนี้เราไม่รู้แต่ที่รู้คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเครดิตอะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติทำออกมาดีมากๆยังไงก็เป็นตัวของ Boss Studio ที่ได้เครดิตทั้งหมดไปไม่ใช่คนไทยอีกต่อไปแล้วนะครับทุกคนในวิดีโอนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวแมปนี้นะครับทุกคนยังเล่นต่อไหมหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนที่ผมมาพูดมาทำคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ผมมาตอกย้ำว่าโอ้ยแมปนี้แม่งเป็นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะคิดอันนี้ผมหวังดีโคตรๆเลยคือน้องๆอ่ะอย่างแรกเลยอย่างที่หนึ่งเลยตัดสินใจได้ดีมากครับที่ทำให้ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเราแม่งไม่มีเวลาพอที่จะมาทำแมปแล้วเนี่ยก็ให้คนที่มีเวลาพอหรือว่าเฉพาะเฉพาะทางมีประสบการณ์มาทำอันนี้คือตัดสินใจถูกแล้วสองคือน้องแม่งเก่งโคตรๆแล้วนะครับที่ทำมาได้ขนาดนี้เนี่ยคือโคตรเก่งแล้วมันผมไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงอ่ะคือน้องน้องอายุยังน้อยแต่น้องทำเกมที่มีคนเล่นหลักแสน อ่าอะไรประมาณนี้ได้ขนาดเนี้ยถือว่าแบบโหดสุดๆแล้วนะครับถ้าฟังอยู่ตรงนี้ผมยินดีกับความสำเร็จของน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีมากๆเลยเพราะว่าหลายๆเกมที่ผมเล่นมานะครับไอเกมเนี้ยแมปเนี้ยนะครับน่าจะเป็น top ห้าของในชีวิตผมแล้วที่ผม spend เวลาแบบคือสุดๆนะครับทุกคนคือ เอ เอฟ เค เอยหรืออะไรเอยคือแบบผมทำหลายๆอย่างแบบเอาง่ายคือถ้าเสียค่าไฟอ่ะก็คือหลักหลักพันหลักหลักพันกลางๆแล้วอ่ะเออนะครับทุกคนคือแบบสุดยอดมากนะครับยินยินดีด้วยนะครับสามเลยคือไม่ว่าน้องนะครับผมจะไปในทิศทางไหนนะครับแมปจะขายหรือไม่ขายอะไรเนี่ยก็คือแล้วแต่น้องแต่ผมอยากจะอวยพรน้องเลยนะครับว่าขอให้ประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินหรือเรื่องความรักหรือเรื่องการเรียนชีวิตในครอบครัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาประสบพบเจอในชีวิตน้องเนี่ยผมยินดีแล้วก็เรียกว่าอวยพรให้น้องประสบความสำเร็จโคตรๆเลยนะครับขอบคุณมากครับที่ทำเกมดีๆแล้วก็สนุกๆในช่วงเวลาสั้นๆอาจจะเป็นสั้นๆไม่รู้เหมือนกันว่าน้อง develop แบบนี้มานานขนาดไหนเพราะว่าจริงๆคือผมมารู้จักน้องหลังจากที่น้องทักมาหาผมแค่นั้นเองนะครับขอบคุณมากนะที่ดูวิดีโอผมนะครับผมแล้วก็ติดตามผมเนี่ยเป็นเวลามาอย่างยาวนานนะครับอันนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าผมจะปิดช่องนะอันนี้ผมพูดถึงน้องๆที่ที่ดูผมนะครับแล้วก็น้องแมนซี่ด้วยนะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่สมัยผมสิบกว่าปีที่แล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับหลังจากนี้สุดท้ายนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอให้ทุกคนนั้นติดตาม Anime Rangers X ในอัปเดตถัดๆไปนะครับและเรามาดูกันนะครับว่า อัปเดตอีกสัก สาม เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับเรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งว่า map นี้ไปในทิศทางไหนและไปในดีขนาดไหนแล้ว และภาพลักษณ์คือ map เนี่ยมันพลิกมาขนาดไหนก็ต้องรอติดตามดูโอเคทุกคนเราสัญญากันก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้เราจะไม่ได้ดราม่าอะไรก็แล้วแต่นะครับคือถ้าคุณรู้สึกว่า map ไหนสนุกคุณก็เล่นมันไม่มีหรอกครับ map ที่มันจะสนุกสำหรับทุกคนแน่นอนนะครับว่าบุคคลแต่ละคนเนี่ยมันกินรสชาติที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นผมเป็นคนที่กินรสชาติที่แบบว่าชอบเอาเวลาไปนั่งเล่นไปกดไป react ไปเละไปไปเขาเรียกอะไรแบบทำกิจกรรมต่างๆ มากกว่ากับการที่มานั่ง เอ เอฟ เค อันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า map เนี้ยมัน เอ เอฟ เค เกินไป แต่ดูดูก่อนนะ อีก สาม เดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่ใช้ เอ เอฟ เค แล้วก็ได้ อาจจะแบบเอาเพื่อนมาเล่นด้วย หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องรอติดตามกันว่าเขาจะ cook มาในทิศทางไหนนะครับทุกคน โอเค พูดติดๆขัดนานแล้วนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อนะที่ผมมานั่งบ่นพูดเยอะขนาดนี้นะครับ เออ ก็มารอติดตามดูแล้วเจอกันในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub มีความคิดเห็นยังไงกับ map นี้ ดีไม่ดีอะไรยังไง คอมเมนต์ได้เลย แต่อย่าใช้คำหยาบเลยนะครับ อันนี้คือผมเอามาพูดไม่ได้จะมาอะไรเลยนะฮะ ก็คืออยากจะให้รู้ว่าตอนนี้ เอ ไอ เอ็กซ์ เข้าสู่ เอ ไอ เอ็กซ์ X ที่เป็นอีก generation หนึ่งแล้วนะครับทุกคน และเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ